เจ้าหญิงกับภูตแห่งสายรุ้ง การครั้งหนึ่งในดินแดนที่มีท้องฟ้าสีครามและภูเขาสูงชันอาณาจักรไอรีสเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยความสงบสุขและความงดงามแต่ในระยะหลังเกิดภาวะฝนแล้งที่ยาวนานทำให้พืชผลแห้งเหี่ยวและประชาชนเริ่มขาดแคลนน้ำเจ้าหญิงเอเลนาผู้มีจิตใจดีและเป็นที่รักของประชาชนรู้สึกกังวลใจอย่างมาก วันหนึ่งขณะที่เจ้าหญิงเอเลนากำลังเดินเล่นในป่าเธอพบกับภูตน้อยชื่อลูเซียที่มีปีกสว่างไสวเหมือนสายรุ้งลูเซียบอกเอเลนาว่าที่ภูเขาสายรุ้งซึ่งตั้งอยู่ไกลออกไปมีน้ำพุแห่งความหวังที่สามารถทำให้ฝนตกและคืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับดินแดนของเจ้าได้ เจ้าหญิงเอเลนาตัดสินใจออกเดินทางไปยังภูเขาสายรุ้งพร้อมกับลูเซียการเดินทางของพวกเขาเต็มไปด้วยอุปสรรคและความท้าทายเช่นการข้ามสะพานที่เกือบจะพังทลายและการเผชิญหน้ากับสัตว์ป่าที่ดุร้ายแต่ด้วยความกล้าหาญและความช่วยเหลือจากลูเซียเอเลนาก็สามารถผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ เมื่อพวกเขามาถึงภูเขาสายรุ้งพวกเขาพบกับน้ำพุแห่งความหวังที่ซ่อนอยู่ในถ้ำลับที่มีแสงสว่างจากผลึกสายรุ้งที่ส่องแสงระยิบระยับลูเซียกล่าวว่าเจ้าต้องอธิษฐานด้วยใจที่บริสุทธิ์และขอให้ฝนตกลงมาเพื่อคืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับอาณาจักรของเจ้า เอเลนานั่งลงข้างน้ำพุและอธิษฐานด้วยใจที่บริสุทธิ์ว่าขอให้ฝนตกลงมาเพื่อทำให้พืชผลของประชาชนในอาณาจักรของข้าพเจ้ากลับมาอุดมสมบูรณ์และให้ทุกคนมีน้ำดื่มเพียงพอ ทันใดนั้นน้ำพุแห่งความหวังเริ่มส่องแสงสีรุ้งและพายุฝนเริ่มตกลงมาจากท้องฟ้าฝนตกลงมาอย่างอุดมสมบูรณ์ทำให้พืชผลในหมู่บ้านกลับมาเติบโตแข็งแรงและน้ำในลำธารและทะเลสาบเริ่มเต็ม เมื่อกลับมาถึงอาณาจักรประชาชนต่างตื่นเต้นและยินดีที่ฝนตกลงมาอีกครั้งพวกเขาต้อนรับเจ้าหญิงเอเลนาและลูเซียอย่างอบอุ่นเอเลนาได้เรียนรู้ว่าความหวังและความมุ่งมั่นในการทำดีเพื่อผู้อื่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด จากนั้นเป็นต้นมาอาณาจักรไอรีสก็ยังคงเป็นสถานที่แห่งความอุดมสมบูรณ์และความสงบสุขเจ้าหญิงเอเลนาปกครองอาณาจักรด้วยความเมตตาและความยุติธรรมและเธอยังคงทำความดีเพื่อประชาชนและธรรมชาติ